เซียนพระนี่เขาบอกว่าโอ้โห รีบหาเช่ากันเลยนะฮะเพราะว่าไปเจอนะวัตถุมงคลฮะในซากที่มีการรื้อบ้านมันอยู่ในซากอิฐซากปูนนะฮะไปดูซิตอนนี้เขาบอกว่าราคาเนี่ยรับซื้อนะสูงถึง
ยังไงอะ ค่ะ โอ้ โอ้โฮ
หนึ่งหมื่น บาทต่อเหรียญด้วยนะครับ
โอ้โฮ
ชาวบ้านก็ทราบข่าวเซียนพระทราบข่าวครับไปกันที่วัดธาตุฝุ่นชุมชนน้อยใต้เขตเทศบาลเมืองนครพนมครับแล้วก็นี่ฮะบรรยากาศก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะ
ค่ะ อืม
ทั้งรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยแห่แหนกันมาที่นี่นะครับ
เพียบเลย
มาขุดหาพระเครื่องครับหลังจากมีข่าวว่ากรุเหรียญพระธาตุพนมแตกแล้วก็พบเหรียญพระธาตุพนมสมโภชรุ่นปี
ค่ะ
สองห้าหนึ่งแปด ครับเป็นเนื้อโลหะครับเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่มีชื่อเสียงวงการเซียนพระ
ค่ะ
เนี่ยขุดกันแบบนี้ครับมันอยู่ในซากอิฐซากปูนของบ้านที่ถูกรื้อถอนครับซึ่งทางวัดครับขอรับบริจาคฮะมาจากผู้รับเหมาก่อสร้างเพื่อนำมาถมที่ภายในวัดเบื้องต้นฮะขุดไปขุดมาเจอประมาณสักสองร้อยเหรียญแล้วน้องเอ๋ยโอ้โหนี่นี่นี่เห็นไหม
โอ้โฮ
นี่ปีหนึ่งแปดนะครับเป็นเหรียญพระธาตุสมโภชนะฮะจากการสอบถามทราบว่าบ้านที่ถูกรื้อถอนครับเป็นบ้านพักของอดีตข้าราชการคนหนึ่งเกษียณราชการในตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมประมาณ
ค่ะ
สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันไม่มีคนอยู่ฮะเชื่อว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเคยเก็บรักษาไว้ภายในบ้านจนกระทั่งย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดฮะส่วนสภาพบ้านก็พังทรุดโทรมเสียหายตามอายุครับญาติเจ้าของบ้านจึงว่าจ้างผู้รับเหมาฮะนำรถแมคโครมาขุดรื้อถอนไงขุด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 เพื่อจะเตรียมสร้างบ้านหลังใหม่
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ปรากฏว่าก็ไปเจอนี่ฮะเจอเนี่ยไอเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญพระธาตุพนมสมโภชนี่ฮะงานนี้ชาวบ้านฮะและเซียนพระก็ไปฮะขอเช่ากันนะครับ
ค่ะ อา
เปิดราคาตั้งแต่เหรียญ ห้าพันถึง
โอ้โฮ
หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ
โอ้โฮ ราคา
ปกติเนี่ยมีราคาเช่าบูชาอยู่ที่หลักหมื่นอยู่แล้วนะฮะแล้วก็พุทธคุณนะฮะของเหรียญพระธาตุพนมสมโภชรุ่นนี้นะเขาบอกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมนะฮะหลายคนก็อยากได้ครอบครองอย่างน้อยสักหนึ่งองค์นะฮะชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน
อืม
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ